Critical Thinking เป็นอีกหนึ่งทักษะที่จำเป็นและสำคัญสำหรับคนทำงาน สวัสดีครับ ผมวรุษนิมิตยนต์ เรียกสั้นๆว่าเทอร์โบครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Deschooling Game พวกเราสนใจการนำบอร์ดเกมมาสร้างทักษะให้กับผู้คนครับ Critical Thinking ก็คือกระบวนการที่ทำให้เราสามารถแจกแจงปัญหาออกมาเป็นส่วนๆ มองเห็นถึงรากของปัญหา สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างลุล่วงครับ Critical Thinking นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคนอื่นมากเลยครับ เพราะในขณะที่คนอื่นต้องทำงานแบบเดิมๆ แล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมนะครับ เราเนี่ยจะมองเห็นจุดอ่อนหรือจุดที่ต้องแก้ไขจากกระบวนการนั้นครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้น เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นต่อตัวเรา และก็ความก้าวหน้าในการทำงานนะครับ Critical Thinking เนี่ยครับไม่ใช่สิ่งที่ฝึกฝนยากครับ สิ่งสำคัญคือการฝึกบ่อยๆ แล้วก็จะใช้ได้อย่างชำนาญครับ องค์ประกอบสำคัญของ Critical Thinking ที่เรามักจะเห็นมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือการที่เราจะมองเห็นจุดอ่อนหรือปัญหาของสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ ส่วนที่สองนะครับคือการมีลำดับวิธีคิดที่ชัดเจน ช่วยให้เห็นจุดอ่อนของปัญหานั้นๆ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการที่เราทำหน้าที่เป็นคนตัดสินใจอย่างไม่เอนเอียง แล้วก็มีเหตุผลมีตรรกะในตัวเองครับ บอกได้เลยครับว่า Critical Thinking เนี่ยเป็นทักษะที่เหมาะสำหรับคนทำงาน ทั้งในฐานะลูกน้อง หัวหน้างาน หรือผู้บริหารที่ต้องการก้าวหน้าเติบโตในการทำงาน นี่เป็นทักษะที่คุณไม่ควรจะมองข้ามเลยครับ ใครที่อยากลงลึกกับ Critical Thinking เข้าใจความสำคัญ เรียนรู้การแยกแยะและหาต้นตอของปัญหา รวมถึงออกแบบการแก้ไขปัญหาตามแบบฉบับตัวเองได้อย่างมั่นใจ สามารถบริหารทีมและองค์กรด้วย Critical Thinking อย่างมีประสิทธิภาพ พบกับผมที่ FutureSkill ครับ